พัท-ทา-ลุง
เบลลูก
ครับ
ไปไหนแม่
จะไปพัทลุงครับ
เมื่อคืนหายไปไหน
หนาว
ชิวๆเข้าแผลเลย
คือระดับผอแล้วแกวางแผนนี้ประมาณหนึ่งเดือนแกจะทำยังไงให้การออกทริปนี้สบายที่สุดเป็นแผนที่ว่าสุดยอดจริงๆเราก็ไม่คาดคิดว่าผอจะใช้แผนนี้ปกติแกรักรถมากเลยแต่รอบนี้แกทิ้งรถเพื่อเอาชีวิตรอด คนที่รักรถจริงๆต้องมานอนกับรถ เอารถมาตากน้ำค้าง เอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่องเอารถมาเติมน้ำมันเอารถมาโอ้ยทุกที่ที่เราไปรถต้องมีน้ำไม่ท่วม เอาไปแห้งแล้งเลย
เดียวคนอื่นห้ามเข้า เหลือเกือบสี่ร้อย
แบบนี้ อ่า
สั่งกดปั๊บของสุดท้ายมาแบบนี้
นอนไม่ใครรับเลยคืน
ใช่
เสียงกบ งอ มัว งัว
ขอสักรูป บรรยากาศโอเคมากเลยครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เหลือในห้องมั่ง
ไม่ไม่
ไม่ รู้สึกสนุกครับหน้าแห้งจังเอากินแต่กาก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเคโอเค
เที่ยวนี้มาฝากน้องชาย
เอ็ม เอส อาร์ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะ
แปดพันเก้า
แปดพัน
แปดพันเก้า
ของเขาแปดพันเก้าของเราเท่าไหร่
สี่ร้อยสี่ร้อย
รู้สึกมีความสุขมากแค่ครั้งนี้แหละ
แล้วครั้ง
ต่อไปไม่ไม่ว่าง
ทำไรอ่ะ
กัมปูลางปากาวินเทจพัท-ทา-ลุง
โอเคแต่นี้ยังไม่ตื่นนอนทีฮะของใครรถคุ้นคุ้น กะรีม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 ตื่นได้แล้ว
ปากาวินเทจพัท-ทา-ลุง
โอ้
ที่นี่นะคะบ้านทุ่งเหรียงจังหวัดพัทลุง
ว่าวิวมันสวยใช้ได้นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายก็
ที่ไหนมั่ง ทีนี้เราอยากอยากเรียนเชิญเจ้าของพื้นที่เบลล่มากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ครั้งนี้ไม่มากกับขนาดอะไรกัน เวได้เลยทำไก่ลูกเสือคือห้องกิจการทำเสียผักอนาคตเราไม้เด็ดกำลังจะทำอยู่
เฮ้ยทำไรอ่ะ พัดลมผ้าห่ม
ขายแบบอัตโนมือ
นอนเหรอ
ยังไม่นอนยังไม่ง่วงอาจจะยังไม่เจอนี่
ปวดมันห้าปวดมันห้าเป็นเวลาสี่โมงห้าสิบเจ็ด
สิบสามใช่ไหมสิบสามสามสามขอไปครับ
ไม่เป็นไร
โอ้ยลุยผมก็ลุย
ไกลเกิน
ไกลเกิน
อยากให้เพื่อนเข้า
ไม่อยากให้เพื่อนเข้าต่างกับเป็นโตยังไงมั่งฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
หน้าเบงจะพาไปที่เสียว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 
โอ้โหสถานที่จอดรถของเรา parking ฮะ อันนี้ต้องเช็คเครื่องเช็ดน้ำมันเครื่องก่อนแต่ละคันเพราะวิ่งมาทางไกล บางคันก็น้ำมันเครื่องแห้งฮะ บางคันก็น้ำมันท่วมฮะ บางคันก็ไปไม่ถึงฝั่งฮะดูครับของโผ
คนได้เตรียมตัว
ยังไม่เจอ
จะเอาเดินทางกันต่อ
ลองดู
เออนี่
เออ
พี่เป็นไงบ้าง
ทริปนี้ทริปสามเนี่ย
สิบสามใช่
ทริปสี่เชียงรายเลยครับ
เหลือเกิน
ได้ยิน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 ว่าไงบ้าง
โอ้ครับทีมงานใหม่
ไม่ไหม
กัดคนตั้งใจ
กินแต่กาก
จุ่มจิ้มจุ่มจิ้มโอ้ย
วันนี้ฝากน้องใหม่ปากกาวินเทจครับ
ครับ
โอ้ข้างหน้าครับ
นี้เที่ยวนี้มาฝากน้องชาย
เลย
พาลูกมาเที่ยว แล้วก็พบปะกับผู้คน
เพราะแม่ดีเด่น
ใช่แม่ดีเด่น แค่ครั้งนี้แหละ อินชาอัลลอฮ์จะไปแน่นอน
ไปแน่นอน
เมื่อคืนหายไปไหน
ได้ยินเต็นท์เมื่อคืนพอพับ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 โน่เลย
เต็นท์ที่วัดสันเมื่อคืนนั่นน่ะ
เมื่อคืน
น้องๆบริการ
ใช่
สุดยอด
อืมเข้าแผนเลย
เข้าแผนเข้าแผนต่อไปเอาแผนนี้อีก
แผนนี้อีก
ดูกล้องมั่ง
โอเคนะ
เจอกันทริปหน้า
ทริปหน้า
หน้าสตูล
ได้ข่าวว่าไม่ตรงปกเหรอ
มาเกือบเกือบสี่ร้อยมี
เป็นที่พักราคาถูกสำหรับทริปทัวร์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวรอดจะรอดจะมือออก